เราจะดูแลนักวิจัยและผู้ที่จะทำนวัตกรรมอยู่ในหลักการที่ว่าทุกคนควรจะต้องเป็นนักวิจัย ไม่ใช่เฉพาะทางการแพทย์ การลองผิดลองถูกโดยถูกจริยธรรม แค่นั้นก็เป็นนักวิจัยได้แล้ว Key concept ของเราก็คือ Better medicine for better life คือจำเป็นจะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จะไม่มีจุดสิ้นสุด เราจะมองถึงคุณภาพชีวิต ไม่จำเป็นเฉพาะของผู้ป่วยเท่านั้น ยังเป็นของคนรอบข้าง คนในชุมชน คนในสังคม งานวิจัยของคณะแพทยศาสตร์ที่เราทำมาก่อนหน้านี้ เป็นสิ่งที่เราจะต้องให้การสนับสนุนต่อ แล้วก็ต่อยอดให้ดีขึ้นนะฮะ ส่วนการวิจัยในอนาคตก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วน คือ หนึ่ง อาหารทางการแพทย์ สอง เรื่อง Omics สาม Data Science อาหารทางการแพทย์มีผลในการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วย มีความสามารถในการลดป้องกันไม่ให้เกิดการเสื่อมของอวัยวะ Omics เป็นสิ่งที่เราจะมีความรู้กระจัดกระจาย ตรงนี้เราจะมีนักวิจัยหลายคนนะฮะ จะใช้ข้อมูลจาก Omics ทั้งหลายในการที่จะเอามาปรับเปลี่ยนวิธีการรักษาสำหรับคนไข้ในโรคต่างๆ ส่วนเรื่อง Big Data เรามี Data Science หลายคน เรามีฐานข้อมูลมากมายสำหรับผู้ป่วยเราที่เราจะสามารถใช้ในการวิเคราะห์ทำนายผลที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคต หรือวางแผนว่าเราจะทำอะไรเพื่อจะยกระดับคุณภาพชีวิตของคน โดยพึ่งข้อมูลที่เรามีอยู่ นวัตกรรมจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยนะครับไม่เฉพาะในทางการแพทย์ เรายังไปถึงทางการพยาบาล เรายังเพิ่มการสนับสนุนสายสนับสนุนที่จะมีนวัตกรรมเพื่อจะมาสนับสนุนให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพคิดว่าทุกคนมีศักยภาพในการเป็นนักวิจัยได้ เราจะมีหน่วยสนับสนุนงานวิจัย เราจะเตรียมแหล่งทุน เราจะเตรียมคณะกรรมการจริยธรรมในการดูว่าโครงการวิจัยเหล่านั้นเหมาะสมหรือไม่ จะช่วยนักวิจัยสามารถทำงานได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพ